ในหนึ่งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมทำอะไรกันบ้างครับ ผมว่าหลายๆคนนะครับคงเคร่งเครียดในเรื่องของการทำงาน รวมไปถึงสภาวะเร่งเร้าต่างๆจากการใช้ชีวิตแน่นอนที่สุดครับ มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีความสุขในชีวิตของคุณสักเท่าไหร่ แต่มันขัดแย้งกับประเด็นในเรื่องของความต้องการของคุณที่อยากจะมีอายุยืนและมีสุขภาพที่ดี พฤติกรรมต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคร่งเครียด ในเรื่องของการทำงาน อาหารการกินต่างๆ เดี๋ยวนี้ที่มีสารปนเปื้อนมากมาย วันนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้เคล็ดลับที่ตามหาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของสุขภาพดีจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ การค้นหาความลับนี้มีมาช้านาน แม้แต่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า ห้าพัน ปีของจินซีฮ่องเต้ พระองค์ถือว่าเป็นจักรพรรดิพระองค์แรก ที่ทรงพิชิตแคว้นต่างๆ และรวบรวมอาณาจักรจีนให้เป็นปึกแผ่น ทรงสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมา เช่น ภาษาจีน การเขียนอักษรจีน และการกำหนดมาตรวัดชั่งตวง ทรงออกกฎหมายที่เป็นมาตรฐานโดยใช้ทั่วกัน และสิ่งที่กลายเป็นมหัศจรรย์ของโลกคือ สุสานหุ่นปั้นโบราณ และกำแพงเมืองจีน ในช่วงบั้นปลายชีวิต พระองค์มีความรุ่มหลงในเรื่องของยาอายุวัฒนะ ทรงเชื่อในคำบอกเล่าของเหล่านักบวชและคนสนิท ว่าถ้าพระองค์เสวยยาอายุวัฒนะนี้ จะทำให้ชีวิตเป็นอมตะ สามารถปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ตลอดกาล ทำให้พระองค์ต้องเสียเงินทองไปมากมาย แต่สุดท้ายพระองค์ก็ไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นอมตะอย่างที่ฝัน พระองค์ทรงประชวรหนัก และสวรรคตในการตรวจราชการแผ่นดินในเดือนที่เจ็ด ของปี สองร้อยสิบ ก่อนคริสตกาล รวมพระชนมายุแค่ ห้าสิบ พรรษาเอง การค้นหายาอายุวัฒนะจึงเป็นความลับที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ จวบจนถึงยุคปัจจุบัน มีการพัฒนาทางด้านวงการแพทย์ จากการทดลองวิทยาศาสตร์ และมนุษย์เริ่มมีความเข้าใจในกระบวนการทำงานในร่างกาย รู้จักที่มาของความเสื่อม เซลล์ และระบบภายในต่างๆ ความลับของร่างกาย และการมีสุขภาพที่ดี หนึ่งในคำตอบนั้นคือ เอนไซม์
เอนไซม์คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีทุกชนิดในร่างกายนะฮะคือการทำปฏิกิริยาในร่างกายนี้จะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยปฏิกิริยาเคมีเป็นตัวสำคัญนะครับ มันทำปฏิกิริยาเคมีทุกชนิดตั้งแต่การย่อยอาหารจนถึงการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ อันนี้เป็นคำจำกัดความของมหาลัยออกซฟอร์ดนะฮะเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายจะผลิตเอนไซม์ได้น้อยลงเอนไซม์ที่ผลิตออกมาก็คุณภาพต่ำ คนที่อายุ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยมีเอนไซม์เพียงประมาณหนึ่งในสามคนคนอายุ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยก็มากขึ้น การอ่อนแอก็มากขึ้น การย่อยอาหารก็จะไม่ดีขึ้น เอนไซม์บางชนิดเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายอาจจะไม่ผลิตเลย เช่นเอนไซม์ย่อยนมนะฮะแลคเตสเนี่ยจะไม่ผลิตนะครับ และมีประโยชน์อันเอนไซม์เนี่ยมันจะใช้สำคัญทุกในโรคเรื้อรังทุกชนิดเนี่ยเอนไซม์จะได้ประโยชน์เพราะอะไรไหมฮะเพราะเหตุว่า ดรโจนาธานนะฮะได้เขียนในหนังสือ Natural News ว่าโรคทุกชนิดเนี่ยที่เป็นเกือบทุกชนิดนะครับเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเรื้อรังเนี่ยเป็นบ่อเหตุของโรคนะครับซึ่งอันนี้แม้แต่องค์การอนามัยโลกก็ยอมรับนะครับแล้วก็ทีนี้การเกิดอาการอักเสบเนี่ยร่างกายจะผลิตตัวหนึ่งสารเคมีตัวหนึ่งเขาเรียกสารคัดหลั่งไซโตไคน์ออกมาในร่างกายตัวนี้ทำให้เจ็บปวดนะเจ็บปวดปวดด้วยนะป่วยด้วยแล้วก็ทำให้การอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นทีนี้ตัวเดียวที่ จำกัดการอักเสบนี้ได้ก็ต้องเป็นเอนไซม์โปรตีเอสเนี่ยฮะซึ่งอยู่ในเอนไซม์เอนไซม์โปรตีเอสเนี่ยเมื่อเข้าไปในเลือดแล้วเนี่ยฮะเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปจับกับโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อ อัลฟาทูแมคโครโกลบูลินแล้วก็ทำให้ไอไซโตไคน์ที่เกิดออกมาเนี่ยเสื่อมคุณหมดหมดประสิทธิภาพร่างกายก็จะฟื้นจากการเจ็บป่วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วก็เอนไซม์โปรตีเอสเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในเอนไซม์เนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ยอมรับนะครับนะในในคศเมื่อสักสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยได้ได้ classification ของเอนไซม์ว่าเอนไซม์โปรตีเอสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งทำหน้าที่กำจัดการอักเสบเกิดนะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่ง
เอนไซม์จึงเป็นกุญแจที่สำคัญทำให้ร่างกายของมนุษย์สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงมีอายุที่ยืนยาวด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าในยุคของจินซีฮ่องเต้ นวัตกรรมทางการแพทย์ก้าวหน้าอย่างนี้ จินซีฮ่องเต้คงมีอายุที่ยืนยาวมากกว่านี้ ในตอนต่อไปเราจะมาไขความลับเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายกันครับ